วันนี้ตัวเลขผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลลดลงค่ะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง รายเสียชีวิต ยี่สิบเก้า รายรักษาหายกลับบ้านได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า รายซึ่งมีอาการปอดอักเสบ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ราย ศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า เปิดเผยรายงานล่าสุดเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของประเทศไทยค่ะประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้พบผู้ป่วยรายใหม่ที่รักษาตัวในโรงพยาบาลรวม หนึ่งพันเก้าร้อยสอง รายค่ะลดลงจากเมื่อวานนี้ซึ่งเป็นผู้ป่วยในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง รายไม่มีผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศค่ะ รวมผู้ป่วยสะสมตอนนี้ สี่ล้านหกแสนสามหมื่นสองพันสองร้อยสิบสอง รายสะสมเฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสี่แสนแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายค่ะส่วนผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบเก้า รายเพิ่มขึ้นจากวันก่อนรวมเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สามหมื่นสองพัน รายค่ะ ขณะเดียวกันก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายกลับบ้านได้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก รายลดลงจากวันก่อนแล้วก็น้อยกว่าผู้ป่วยรายใหม่ค่ะโดยหายป่วยสะสมไปแล้ว สี่ล้านห้าแสนแปดหมื่นสองร้อยยี่สิบเจ็ด รายสะสมเฉพาะตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม หกห้า เป็นต้นมา สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม รายเหลือรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า รายในจำนวนนี้เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ ขณะที่ศูนย์การค้าก็เริ่มคึกคักนะคะกำลังซื้อเริ่มดีขึ้นค่ะเชื่อว่ารัฐบาลประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นบรรยากาศน่าจะคึกคักมากขึ้นกว่านี้ นายสมพงษ์ตรีภพนาถประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจศูนย์การค้าบริษัท เอ็ม บี เค จำกัดมหาชนเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าขณะนี้ภาพรวมกำลังซื้อของผู้บริโภคเริ่มกลับมาฟื้นตัวดีขึ้นค่ะแต่จากราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นอาจจะมีผลต่อการใช้จ่ายของผู้บริโภคบ้างแต่ก็ไม่มากนักนะคะเนื่องจากว่าผู้ผลิตสินค้าไม่ได้มีการปรับราคาขายสูงมากเพื่อไม่ให้กระทบกับกำลังซื้อ ส่วนบรรยากาศการจับจ่ายในศูนย์การค้าก็กลับมาคึกคักค่ะนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเฉลี่ยวันละประมาณ เจ็ดหมื่น คนก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากอินเดียค่ะแม้ว่าตัวเลขของคนเดินทางเข้าศูนย์การค้าจะต่ำกว่าเป้าที่ แปดหมื่น คนนะคะแต่ก็ถือว่าบรรยากาศดีขึ้นค่ะทำให้ผู้ค้าผู้ประกอบธุรกิจในศูนย์การค้าซึ่งก็ส่วนใหญ่เป็น เอส เอ็ม อี สามารถจำหน่ายสินค้าได้ดีขึ้น โดยทางศูนย์การค้านะคะมีการปรับปรุงพื้นที่ให้มีร้านค้าร้านอาหารที่หลากหลายมากขึ้นเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวกระตุ้นกำลังซื้อโดยมองว่าหากหนึ่งกันยายนนี้รัฐบาลสามารถประกาศให้โควิดเป็นโรคประจำถิ่นหรือเร่งอัดฉีดเม็ดเงินกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีการท่องเที่ยวนี้ก็น่าจะดีขึ้นค่ะ ไปดูความเคลื่อนไหวที่สภาค่ะสุดท้ายพรบงบประมาณปีหกหกก็ล่าช้านะคะได้แค่ยี่สิบสี่มาตราเท่านั้นพิจารณากันมาสามวันแล้วค่ะวันนี้ประธานชวนเลยนะประชุมอีกครั้งตอนเวลาประมาณ สิบโมงเช้าค่ะ ในชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรมีคำสั่งนัดสมาชิกประชุม สิบโมงเช้าวันนี้นะคะเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะวงเงิน สามจุดหนึ่งแปดห้า ล้านล้านบาทในวาระที่สองต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ค่ะ ซึ่งช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะที่ประชุมพิจารณามาตรา ยี่สิบ งบประมาณกระทรวงมหาดไทยมาตรา ยี่สิบเอ็ด งบประมาณกระทรวงยุติธรรมมาตรา ยี่สิบสอง งบประมาณกระทรวงแรงงานและก็เรื่อยมาจนมาตรา ยี่สิบสาม งบของกระทรวงวัฒนธรรม โดยบรรยากาศตลอดการประชุมก็มีสสฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและก็ผู้สงวนคำแปรยติอภิปรายกันกว้างขวางมากค่ะจนกระทั่งมามาตรา ยี่สิบสี่ งบประมาณกระทรวงศึกษาธิการเมื่อผู้อภิปรายได้อภิปรายแล้วเสร็จในขั้นตอนการขอมติที่ประชุมแต่เนื่องจากระบบนับองค์ประชุมมีปัญหาค่ะนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมในขณะนั้นก็เลยพักการประชุมไปตอนตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีค่ะแล้วก็นัดประชุมต่อในวันนี้ค่ะ ไปดูมุมมองนักวิชาการในประเด็นวาระนายกรัฐมนตรี แปด ปีกันค่ะยุทธพรมองนะคะวาระนายก แปด ปีเริ่มนับได้ทั้ง สาม แบบค่ะมีข้อกฎหมายรองรับทั้งหมดแต่ก็ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญแล้วค่ะจะเลือกวินิจฉัยในแบบใด รองศาสตราจารย์ดรยุทธพรอิสระชัยอดีตคณบดีรัฐศาสตร์สาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น นะคะถึงกรณีการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการดำรงตำแหน่ง แปด ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะว่า ในการยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แปด ปี สามารถวินิจฉัยได้ สาม แนวทางค่ะก็คือการวินิจฉัยจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะว่าแต่ละแนวทางก็จะมีฐานกฎหมายสนับสนุนรองรับเอาไว้ทั้งหมดค่ะ ซึ่งรองศาสตราจารย์ดรยุทธพรบอกนะคะว่าถ้าวินิจฉัยนับตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด ก็มีฐานทางกฎหมายรองรับเข้ามาตรา สองร้อยหกสิบสี่ ที่เป็นบทเฉพาะกาลให้นับเวลาต่อหรือแม้กระทั่งการนับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือเป็นฐานกฎหมายในมาตรา สองร้อยหกสิบสี่ เช่นเดียวกันเพียงแต่จะวินิจฉัยต่างกันหรือนับแนวทางหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็จะมีบทบัญญัติมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรคสี่ ในการจำกัดการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งก็จะมีมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า วรรคหนึ่งรองรับก็คือต้องเป็นนายกรัฐมนตรีที่มาตามบทบัญญัตินี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นจึงสะท้อนได้ว่าสามารถนับได้ทุกแบบค่ะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญแล้วว่าจะใช้วิธีไหนในการวินิจฉัยค่ะ ไปดูฝนตกค่ะอุบัติเหตุที่โค้งรัชดาคืนเดียวมีสองเคสค่ะถนนลื่นชนกันยับมีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบเอ็ดรายค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะเป็นอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันบริเวณถนนรัชดาภิเษกช่วงตรงข้ามศาลแพ่งรัชดาค่ะตรงข้ามศาลอาญารัชดาซึ่งเป็นอุบัติเหตุสองจุดต่างช่วงเวลากันแต่มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสิบเอ็ดคน จุดแรกค่ะเป็นถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาเข้าช่วงตรงข้ามศาลแพ่งรัชดาเป็นรถเก๋งสีขาวชนกับรถกระบะสีดำค่ะรถพังยับเสียหายมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงแปดคนนะคะเป็นชายสองหญิงหกเจ้าหน้าที่อาสานะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะอยู่ตรงข้ามศาลอาญารัชดาเลยค่ะเป็นรถเก๋งสีขาวชนกับรถเก๋งสีดำสภาพด้านหน้าและด้านข้างของรถเก๋งพังยับทั้งสองคันค่ะเหตุการณ์นี้เจ็บไปสามค่ะเป็นชายสองหญิงหนึ่งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเช่นกัน ซึ่งบริเวณถนนรัชดาช่วงเวลาดังกล่าวนะคะมักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งค่ะหรือคนในย่านนี้มักจะเรียกว่าโค้งร้อยศพเพราะว่าเป็นเส้นทางโค้งถ้ามีฝนตกถนนลื่นทัศนวิสัยในการขับขี่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ ดูต่อกันที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะตอนนี้ต้องยกระดับรักษาความปลอดภัยป้องกันเหตุความรุนแรงในจังหวัดค่ะทั้งการตั้งด่านจัดชุดตรวจลาดตระเวนเพื่อรับมือเหตุก่อการร้าย แหล่งข่าวจากกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะถึงสถานการณ์ความรุนแรงในภาคใต้โดยบอกว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือนราธิวาสปัตตานียะลายกระดับการรักษาความปลอดภัยจัดชุดเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนตั้งด่านตรวจรถต้องสงสัยกำชับทุกฝ่ายติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะไม่ว่าจะตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็เกิดเหตุการณ์รุนแรงได้ตลอดซึ่งคาดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ดังนั้นจึงต้องมีการจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มตรงข้ามว่าจะมีการวางแผนกันอย่างไรเพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์อย่างเคร่งครัดค่ะซึ่งจากเหตุรุนแรงที่ผ่านมาประชาชนได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบและการประเมินเพื่อจะได้ช่วยเหลือและก็เยียวยากันต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันที่สภาพอากาศค่ะวันนี้นะคะอุตุเตือนภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางกรุงเทพและภาคใต้ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียค่ะประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยก็เริ่มมีกำลังแรงขึ้นลักษณะเช่นนี้ค่ะประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางซึ่งรวมถึงกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลด้วยค่ะและก็ที่ภาคตะวันออกกับภาคใต้เพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะคะ สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยมีกำลังปานกลางค่ะทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนอ่าวไทยตอนบนมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะโดยมีคลื่นสูงอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพมหานครปริมณฑลค่ะวันนี้ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่กับมีฝนตกหนักในบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสและอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News